ตอนนี้หนูทำอะไรครับวันนี้ วันนี้หนูจะมาเล่นบอลนะครับวันนี้ หนูคันตูดครับหนูคันตูด หนูคันนะฮะหนูคันวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่องทรายทอง FAMILY นะครับ นี้นะครับก็ น้องนะครับ กินน้ำนะครับ ก็เอาน้ำกินนะครับ <laughs> วิ่งสายวิ่งสายเลยนะครับ โอ้ยนี่น้องจะกินสายโชว์นะครับ อ้วนตุกลุกแล้วครับ อย่าออกอย่าอย่าอย่าแสดงอย่าแสดง อย่าแอคอย่าแอค ก็ แม่กินต่อครับ
ใช่ บอล
เกือบมาครับ
วันนี้อากาศร้อนแม่กินน้ำสามรอบแล้ววันนี้
โอ้โหอากาศร้อนนะครับวันนี้ เพราะว่าแม่กินน้ำสามรอบแล้วครับ ลูกก็กินนมนะครับ
หมูเต็มเลย
โอ้มามาแล้ว
กินกระดูกแล้วก็
ว้าว โอ้
กล้วยไปลูกหนึ่งมาแล้วนี่
กินกินกล้วยนะครับ
กินกล้วยคือซีรีแลกเลยนะ
เย้ สุดยอด กินกล้วยหมดไปนะครับ ออกกำลังกายนะครับ เบาๆลูกเบาๆ
อาบน้ำให้มา
เอฟซีกำลังจะห่วงอยู่เหรอ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ลางๆเนี่ย ว่าจะ เอามาไปฆ่า แอลกอฮอล์อยู่นะครับ
ไปเอา
นี่
รุ่นพี่มาจาก
เด็กฝึกงานนี่ เด็กฝึกงานนะครับ เยอะ
ถูโพด
อ๋อ
เออมัน
พากให้นะวะ
ฮะ
ซ้อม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 ไหมเนี่ยวะพี่
เออมึง เป็นหมาลีหมาใต้เหรอ บึงบึง
ตายแล้วปะนี่
ไม่รู้ไม่อยู่ดอกบึงไม่เออ
อยู่ข้ามมาเลย เมียงทองอยากออกกำลังกายด้วยนะครับ อี คืออ้วนดีเถอะวะ
แขน
อู้มาครับ มาแล้ว เยอะ เรียนหูเบรกอยู่เด้
ตัวสูงฮะฮะ นั่น
เออหมาใต้หมาใต้
ทีนี้ ฮะ
หมาใต้เร็ว
บ่ไต่วะ
ใต้
จุกขาดเลยวะ เจ็บมา ไปไปเล่นบ้าน
นี่ใส่ถ่านนะครับ สามถึงสี่ก้อนนะครับ ถึงจะวิ่งดีขนาดนี้นะครับ
อ๋อมันอยู่นี่มึงไงมาหาไงมันจะไหน อยู่ใหม่มันเหลืองเลย ไปมันอยู่นู่นไปพุ่นนะ นู่นนู่นพุ่นแหละ
ซุน
ทรายมันหลาย มันพุ่นได้เชี่ยเออข้อข้อมัน
นี่มันมันนี้มันแหงนี่
นะเบลนะ
นี่มันนี่นะมุมมัน
นี่มันแหง
เดี๋ยวมันอยู่ข้อ
วิ่งเก่งครับวิ่งเก่งครับวิ่งเก่งนะครับ
นี่คือข้อเลี้ยงดี
เหนื่อยแล้ว
ให้พ่อไปยืนด้วยนะครับ
เฮ้ย
ไม่มีพี่จ้านะครับวันนี้พี่จ้า
อย่าเก็บตู
พี่จ้าเจ็บตูดนะครับเมื่อวานครับ สายทอง ชนพี่จ้าครับ
มาสูงมา มาสูงมา กอดตัวได้เอาเอา
เออ
เอาเออ
เมียทองจะกินลูกบอลแล้วครับนี่
อะ หายเน็กลง
เออ เบาพอเบาเบาเบา
อย่าไปกินปะ มาน่ะ กินจะได้มาเมนูขาดไปเลยนี่
ไปแล้ว
มาเอ็นมา มึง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 กายกรรมพาให้เล่นยังไงกินยังไง
ไกลครับ
ไป มือหน่อย
เมียงทองนี่เกินนะครับ
ไปคนผู้หายไปเลย ไปมานี่นะ อ่าอ่าอ่า ไปชิดดังไฟเลย
มานี่เร็วมานี่เร็วตุลุน จมุยจมุย ดูนะครับนี่เรียกจมุยนี่วิ่งมาหาเลยนะครับ
ใส่จวดใส่จวด
ใส่จวด คือ คือคือคือซื้อนี่คือคือสายจวด วันนี้ได้ชื่อปกคลิปใหม่ครับ สายจ๊วดครับ
อืม มีดอกกล้วย เฮ้ยเอ้ยคันคอ นอนดีมัน
นอนเก่งนะครับวันนี้พ่อวาน
คืนก็นอน เมื่อวานบ่นอนกลางคืนนอนกลางเว้น
คืนคืนนอนบ่คืน
กลางคืนนอน เพราะว่าตีสองตีสามไม่นอนคุณแม่นอนแทน
อืม คุณแม่นอนแบบทิ้งตัวไหมครับ
ทิ้งตัวเลย
ทิ้งตัวนอนครับ
ลูกก็เดินวนรอบเลย แม่
เย้ ไอ้ยังได้คือคนเนี่ย ครับผม คือเออ เออ ไปตามไป ครับผม มันคือไอ้คือคนเอออะไรวะ เย้ จักกะจุย จะมุยจะมุย โอ้วันนี้พ่อก็จุดไฟให้แล้วนะครับนี่
ไหนไล่แมลงแล้ว ลองด้วยตามเมื่อคืนนะครับ พ่อยังไม่ได้ไปนอนบ้านเลย
วันนี้พ่อก็เฝ้าอยู่นะครับ ไม่ได้ไปนอนบ้านนะครับ จ๋าก็ไปนอนบ้านใหญ่นะครับ พ่อก็อยู่ บ้านใหญ่นะ
สวยสวย สวย
อย่าเห็นจังสัน ครับผม
เอาอาหารดิ
ฮะ
เอาหยา
ก็คือเฮ็ดเสียงจังสัน
มันยามดิ
หลายวันพันปีบ่เคยได้ยินเลย
มันอาหารมันกินดิ
แบบนี้ ฮะ
มันใส่
บ่คือเลยเสียงแบบนี้แม่วังทองนี่ จะทำเสียงอะไรนะครับนี่ โอ้ โหขันนะครับนี่ ขันรุนแรงมากครับ น้องขันแรงมากนะครับ
ยังไงวะ
เสียงอะไรตุ๊บๆมีวังทอง ขี้แตกแล้ว
อยากเป็นที่ขับ
กำลัง ถูน่ารักน่ารัก คันครับน้องคันครับ นอน ฮะ นี่เลยบรรยากาศเขามาถ่ายเอาบรรยากาศช่วงแรงๆอย่างเลยเพราะถูกต้องแล้ว เนาะสายทอง ช่วงนี้หนูกำลังวิ่งเก่งค่ะ น้องขันทางคูเด่นดีฮะ มามัมนมไปแล้ว มามัมนมไปแล้ว แม่เปิดขาให้หนูหน่อย ให้ขอดูหน่อย
ถอยนะถอย
ถอยแล้วถอย
โมโหนะครับ โมโหนะครับ มันโมโหคำรามเลย โมโหมันเด็ก เรื่องมาแล้ว พระจะผีไม่ในปาก
จุกกู เจ๊ โอ้อร่อยจังเลยค่ะ อู้ดวงตาสดใส ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะแล้ว บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ